เรากำลังจะขึ้นไปดูหมอกทะเลหมอก ที่ ภูทอก เชียงคาน ไปกันได้เลย สี่ใบจ้ะ ค่าขึ้นคนละ40 บาท
ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วแจกกันคนละใบเลยนะครับ ใบละ10 บาทครับผม
ไป
ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เวลาในการออกเดินทางกันครับด้วยระยะทางขึ้นเขานะครับ เป็นทางค่อนข้างชันครับ การขึ้นลงเนี่ยจึงจำเป็นต้องใช้ผู้ที่ชำนาญในพื้นที่ในการขับรถครับ ซึ่งก็จะเป็นรถของผู้คนในชุมชนครับ ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในพื้นที่ ส่วนการขึ้นรถสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุที่ไม่สะดวกในการขึ้นท้ายรถเนี่ยครับ สามารถที่จะนั่งบริเวณด้านข้างคนขับได้ครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว ข้างบนเราจะมาดูทะเลหมอก ตอนนี้มาถึงแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงเราก็จะไหว้พระก่อน ก็นั่งรถขึ้นมาประมาณ3 โลนะ ประมาณ3 กิโล เอารถจอดด้านล่างแล้วเราก็จะนั่งรถ แบบขึ้นมาอีกทอดหนึ่ง เป็นรถแบบ กระบะเขาจะพาเราขึ้นมาข้างบน นี่เรามาถึงแล้วเราจะไปไหว้พระก่อน แล้วเดี๋ยวก็ค่อยดูไปยืนดูวิว ดูทะเลหมอก ไปไหว้พระก่อน
สำหรับพื้นที่ภูทอกนะครับที่นี่เป็นที่ตั้งของสถานีโทรคมนาคมของเชียงคาน ซึ่งตั้งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 500 เมตร ซึ่งที่นี่นะครับเป็นจุดท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวให้ความนิยมอย่างมากครับ ที่จะขึ้นมาเพื่อชมบรรยากาศในความงามในยามที่พระอาทิตย์ขึ้น ด้วยวิวทิวทัศน์ที่สวยงามครับ สามารถมองเห็นเมืองเชียงคานและลำน้ำโขงได้โดยรอบ มีภูเขาลูกใหญ่ตั้งงานประดับด้วยปุยเมฆขาวที่โอบล้อมขุนเขาราวกับทะเลหมอก ซึ่งภาพความงดงามเหล่านี้นี่แหละครับที่ทำให้ที่นี่มีความน่าสนใจครับ
มันไม่มีให้เราลุ้นนะว่าหมอกมาใช่ไหม แล้วก็ หายไปแล้วก็มีมาเรื่อยๆอ่ะ หมอกน้อย หมอกไม่เยอะ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น
น่าเสียดายนะครับที่บรรยากาศในวันนี้เนี่ยดูจะไม่เต็มใจสักเท่าไหร่